สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคย ทางช่องพระบ้าน by หนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ 0834374753 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ วันนี้นะคะมีหลายเซตเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่ม รายการแรกรายการที่ 1 กันก่อนนะคะ จะเริ่มในราคาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ องค์ละราคาเริ่มต้นนะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ จัดส่งฟรีกันทุกรายการเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก รายการที่ 1 กันนะคะ <coughs> รายการที่ 1 นี้นะคะ เป็นพระกิ่งอุปคุตค่ะเนื้อโลหะมีน้ำหนักเนี่ยนะคะ ไม่ทราบนะคะว่าเป็นเนื้ออะไร เป็นจะเห็นเจ้าของเดิมเขาบอกว่า องค์นี้เป็นพระกิ่งอุปคุตนะคะ แต่ส่วนตัวน้องก็ดูไม่เป็นนะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะนะคะ มีน้ำหนักแบบนี้ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงใต้ฐาน สวยเก่ามีน้ำหนักสภาพดีใบหน้ายังชัดเจนอยู่บ้างนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 1 เนี่ยนะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ ราคาเริ่มต้น รายการนี้เป็นรายการที่ 1 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 2 รายการที่ 2 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเก่าสภาพยังดูดีอยู่นะคะ องค์นี้ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่ 2 300 บาทค่ะ รายการที่ 2 <coughs> สวยเก่าสภาพยังดูดีอยู่นะคะ เนี่ยนะ รายการที่ 2 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 3 รายการที่ 3 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะ ปี 2486 วัดฉลองนะคะ เก่าๆ เป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญสภาพเก่าแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะคะพี่ขา สวยสภาพยังดูดีอยู่นะ รายการนี้เป็นรายการที่ 3 300 บาทนะคะ นี่นะคะ รายการที่3นะคะ300บาทนะคะ รายการนี้ <coughs> เหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะ ปี2486ค่ะ300บาท รายการที่3รายการต่อไปนะคะพี่ขาเป็นรายการที่4จ้ะ รายการที่4นะจ๊ะเป็นหลวงปู่สุขเนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลยเขาเรียกพิมพ์อะไรไม่ทราบนะ เนี่ยนะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อชินนะคะ คาบกุคาบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยจ้ะ ด้านหลังเห็นรอยจานยันอยู่นะจ๊ะองค์นี้ เนี่ยนะสวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะรายการนี้เป็นรายการที่4 300บาท รายการที่4นะคะ300บาท เนี่ยนะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่5รายการที่5นี้นะคะเป็นเหรียญ หลวงพ่ออะไรเนี่ยพ่อท่านคลิ้งเหรอคะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะ อ่านไม่ออกนะ นี่นะคะ ปี2521นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเหรียญจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะมีโค้ดด้านหน้าแบบนี้เลย นี่นะคะ วัดถลุงทองนะ ใบหน้าท่านค่ะชัดเจนเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าแบบนี้เลยใบหน้าท่านชัดเจนนะคะดูดีแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันเป็นแบบนี้นะคะ สวยเดิมสภาพดี เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่5 300บาทนะคะรายการที่5รายการต่อไปนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นรายการที่6ค่ะ รายการที่6นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ คาบขี้เบ้านะคะติดเห็นชัดเจนแบบนี้เลยเป็นการหล่อโบราณเลยนะคะองค์นี้ นี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเป็นการหล่อโบราณอุ้ยขอโทษทีค่ะ เป็นการหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีอยู่นะ สภาพเก่า รายการนี้เป็นรายการที่6 300บาทนะคะรายการที่6รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่7ค่ะ รายการที่7นี้นะคะเป็นเหรียญนะคะเหรียญพระพุทธชินราชไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยสภาพยังดูดีอยู่ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะตัวหนังสือสวยๆ ขอบข้างดูดีเลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 7 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 8 รายการที่ 8 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ เหรียญหลวงพ่อคง เนื้อทองแดงรมดำค่ะ ใบหน้าชัดเจนดูดีแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ ใบหน้าสีสวยชัดเจนดูดีแบบนี้เลย เป็นเหรียญวัดชำป่างามนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราปี 2483 เนี่ยนะคะ สีสวยเก่าๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 8 300 บาทค่ะ รายการที่ 8 พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก EP กันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้าที่ 0834374753 0834374753 นะจ๊ะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาด ราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ จะส่งฟรีนะคะพี่ขาไม่บวกเพิ่มนะ ไม่บวกค่าส่งนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นรายการที่ 8 300 บาทค่ะ รายการที่ 8 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 9 รายการที่ 9 นี้นะคะ เป็นพระมเหสวนเนื้อชินค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระมเหสวนเนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ เนี่ยนะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 9 300 บาทค่ะ รายการที่ 9 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 10 ค่ะ เป็นพระปิดตาทรงหยดน้ำแบบนี้นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเนื้อชินแห้งๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเก่าสภาพดีนะ เนื้อชินแห้งๆ เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์แบบนี้ รายการที่ 10 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 11 รายการ 11 นะคะพี่ขา องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์เนื้อทองแดงรมดำค่ะ นี่นะคะ เหรียญจุฬาลงกรณ์เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ใบหน้าท่านยังสวยยังชัดเจนอยู่บ้างนะคะ เนี่ยนะ สวยเก่าแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยด้านหลังค่ะด้านหลังเขียนว่าปราบห่อนะคะ มีเลข1239นะคะเลขเต็มเลยนะ ด้านหลังเขียนว่าปราบห่อแบบนี้เลยค่ะขอบเหรียญนะคะเป็นขอบเหรียญแบบนี้นะคะ สวยเก่าคลาสสิกแบบนี้เลยค่ะรายการนี้เป็นรายการที่11นะคะ300บาทรายการที่11รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่12รายการที่12นี้นะคะ เป็นพระ เขาเรียกอะไรนะพระสมเด็จพิมพ์เข่าบ่วงนะคะ ใช่หรือเปล่านะถ้าน้องผิดพลาดประการใดน้องต้องขออภัยด้วยนะคะไม่แน่ใจว่าเจ้าของเขาได้บอกว่าเป็นพิมพ์เข่าบ่วงหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เนี่ยนะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เก่าๆเลยนะคะมวลสารชัดเจน ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง พระสมเด็จนะคะเก่าๆแห้งๆสภาพดีแบบนี้เลยมวลสารชัดเจนนะคะองค์นี้นะคะสวยๆเนื้อหนึบๆแบบนี้ รายการที่12 300บาทค่ะรายการที่12รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่13เป็นเหรียญพระพุทธชินราชไม่ทราบกุนะคะองค์นี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชไม่ทราบกุเป็นเหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะสภาพเคยผ่านการใช้งานมา ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยจ้าด้านหลัง สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะจ๊ะสวยเดิมสภาพดีเก่าๆแบบนี้นะ รายการนี้ เป็นรายการที่13 300บาทค่ะรายการที่13เนี่ยนะ300บาทนะคะรายการที่13ค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่14รายการที่14นี้นะคะเป็นพระกิ่งนะคะเป็นพระกิ่งหล่อโบราณแบบนี้เลยไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเนี่ยนะพระกิ่งนะจ๊ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะเป็นการหล่อโบราณมาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะใต้ฐานรอยตะไบสวยแบบนี้เลยนะคะองค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่14 300บาทนะคะรายการที่14รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่15นะ รายการที่15นะคะเป็นองค์นี้เขาเรียกว่าอะไรนะ พระพิฆเนศเหรอเนี่ยนะคะเป็นแบบนี้เลยเป็นเนื้อโลหะนะคะพี่ขาเป็นเนื้อโลหะ เก่าๆเขียวๆเลยค่ะสภาพเคยผ่านการใช้งานมา องค์นี้นะคะสภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ เนื้อเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลยนะคะสภาพยังดูดีอยู่ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะตรงใต้ฐาน เนี่ยนะรายการนี้เป็นรายการที่15เป็นพระพิฆเนศนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์300บาทค่ะ300บาท พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะคะ กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จะส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มเลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 083 437 4753 083 437 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะพี่ขารายการนี้เป็นรายการที่ 15 300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 นี้นะคะ เป็น เหรียญเนื้อชินนะคะ เหรียญเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์องค์นี้นะคะ ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลย เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์รายการนี้ เป็นรายการที่ 16 300 บาทค่ะ รายการที่ 16 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 17 รายการที่ 17 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปี 2503 เนื้อทองแดงรมดำนะคะ องค์นี้ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ปี 2503 ตัวเหรียญมีรอยจานยันที่ด้านหน้าเหรียญชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมเลยนะคะ สภาพดี ด้านหลังเป็นยันนะคะ เก่าๆเนี่ยนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 17 300 บาทค่ะ รายการที่ 17 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เป็นการหล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะ มาสภาพนี้ก็ไปสภาพนี้เลยนะคะ องค์นี้สภาพเดิมๆเลยค่ะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดแบบว่า หล่อโบราณมาแบบนี้เลยนะคะ ผิวเขาจะเป็นแบบนี้นะคะพี่คะ สวยเก่าสภาพยังดูดีอยู่ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ มันๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 18 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 19 เป็นเหรียญพระปิดตาเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ เหรียญพระปิดตาเนื้อชิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่ามันๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยนะ300 บาทนะคะ300 บาทรายการที่ 19 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 20 ค่ะ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ครุฑ องค์นี้นะคะจะสภาพผ่านการใช้งานมา องค์นี้สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ครุฑจะเป็นเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ผงจุกสีสวยเก่าๆนะคะ สภาพยังดูดี รายการที่ 20 นี้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 20 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจปีนะคะ องค์นี้จะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ ตัวเหรียญเป็นเหรียญทรงหยดน้ำนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยสภาพดี รายการนี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 21 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 22 เป็นเหรียญหลวงปู่สุขเนื้อชินนะคะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่สุขเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ คาบกุคาบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาทนะคะ รายการที่ 22 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 23 ค่ะ รายการที่ 23 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อผงเก่าๆ เนื้อเน่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อผงนะคะ ด้านหลังจะปั๊มตาเจดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ มีปั๊มตาเจดีแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เนื้อเน่าๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 23 300 บาทนะคะ รายการที่ 23 พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาด ของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จัดส่งฟรีทุกรายการกันเลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้าที่ 0834374753 0834374753 นะจ๊ะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋า <coughs> รายการนี้เป็นรายการที่ 23 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 24 เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ เนี่ยนะคะ รายการที่ 24 เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยจ้ะ สภาพดีสภาพสวย ด้านหลังติดเห็นรอยนิ้วมือแบบนี้นะคะ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 24 300 บาทค่ะ รายการที่ 24 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 25 รายการที่ 25 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ เนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ องค์นี้ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ใต้ฐาน รายการนี้เป็นรายการที่ 25 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 26 ค่ะ เป็นแม่นางกวักนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นแม่นางกวักนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะ ใต้ฐาน รายการที่ 26 นี้นะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 27 รายการที่ 27 นี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนื้อชินแห้งๆนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ด้านหลังมีรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สภาพดีรอยจานยันชัดเจน รายการนี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 27 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 28 ค่ะ รายการที่ 28 นี้นะคะ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะ ปี 2482 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เส้นเหรียญสวยๆเลยนะคะ องค์นี้ ใบหน้าชัดเจนนะคะ เส้นหน้าผากเส้นคิ้ว ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลัง เส้นเหรียญสวยๆทั่วทั้งองค์เลยนะคะ ขอบข้างดูดีมีห่วงในตัวนะคะ มาพร้อมห่วงแบบนี้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่ 28 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 28 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะ พี่ขาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันรายการเซตที่ 1 กันเลยเนาะ เซตที่ 1 นี้นะคะ องค์ละ 500 บาท เนี่ยนะ รายการเซตที่ 1 นะคะ องค์ละ 500 บาท เดี๋ยวเริ่มจากนะคะ เริ่มจากเบี้ยละกันเนาะ เนี่ยนะคะ เริ่มจากเบี้ยไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เนี่ยนะ มีเสียงนะคะ มีเสียงด้านในนะ เบี้ยไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ มีรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เนี่ยนะคะ มีรอยจานยันสวยๆชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย 500 บาทนะคะ 500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปี 15 มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง รูปหล่อหลวงพ่อเงินปี 15 มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะ กันน้ำได้ เนี่ยนะคะ 500 บาทค่ะ รายการนี้ 500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงลงรักปิดทองเก่าๆค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะ เนี่ยนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ แห้งๆนะคะ เก่าๆแบบนี้ 500 บาทนะคะ 500 บาท องค์นี้นะคะ 500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาสีเก่าๆด้านหน้า ตัวเหรียญไม่ทราบนะคะว่าเป็นเนื้ออะไร เนี่ยนะคะ ลงยาสีด้านหน้าเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวเหรียญ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้นะคะ รายการนี้ 500 บาทนะคะ 500 บาท รายการเซตที่ 1 นะคะ องค์ละ 500 บาทค่ะ ต่อไปรายการเซตที่ 2 รายการเซตที่ 2 นี้นะคะ องค์ละ 1,500 ค่ะ ขอโทษทีค่ะ องค์ละ 1,500 นะคะ องค์ละ 1,500 เริ่มจากนะคะ เริ่มจากองค์นี้นะคะ องค์นี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ พระล่วงนะคะ พระล่วง เนื้อชินสนิมแดงเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระล่วงเนื้อชินสนิมแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี สภาพสวยนะคะ เนี่ยนะ เนี่ยนะ สวยๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ 1,500ค่ะ รายการนี้เป็นพระร่วงนะคะ เนื้อชินสนิมแดงเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ 1,500 รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป <coughs> เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย หน้าตาท่านชัดเจนนะคะ มาพร้อมเลี่ยมรัดเงินนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินแบบนี้เลย 1,500 นะคะ องค์นี้นะ 1,500 รายการต่อไปค่ะพี่คะ เป็นพระพุทธชินราชเนื้อนวะ เนี่ยนะคะ หายากนะคะพี่ขาหายากนะ พระพุทธชินราชเนื้อนวะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่ทราบพิมพ์ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พระพุทธชินราชเนื้อนวะนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สภาพดีนะ โค้ดสวย 1,500 นะคะ 1,500 รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่สุขค่ะ สวยว้าวเลยนะ หลวงปู่สุขนะคะ หลวงปู่สุขสวยๆเก่าๆสภาพใช้มาแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง องค์นี้สภาพใช้นะคะ 1,500 ค่ะ 1,500 นะคะ เซตนี้นะคะเป็นเซตที่ 2 องค์ละ 1,500 นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตที่ 3 เซตสุดท้ายแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า รายการเซตที่ 3 นะ เป็นเซตสุดท้ายองค์ละ 2,000 บาท องค์ละ 2,000 บาทนะคะ เนี่ยนะ เริ่มจากนะคะ เริ่มจากเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม ลงยาสีเก่าๆด้านหน้าแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ ลงยาสีเก่าๆด้านหน้า มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆนะคะ 2,000 บาท 2,000 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ องค์นี้จะเป็นครุฑนะคะ เป็นครุฑของหลวงพ่อเสงค่ะ เนี่ยนะคะ ครุฑสีเงินของหลวงพ่อเสงนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย สภาพผ่านการใช้งานมาตัวเหรียญตัวครุฑนะคะ เป็นปี 2522 หลวงพ่อเสงนะคะพี่ขา มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยอยู่นะ 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาท รายการต่อไปนะคะพี่ขาองค์นี้นะคะ เป็นองค์สุดท้ายแล้วนะคะของ EP นี้ เป็นพระปากน้ำนะคะ พระปากน้ำเนื้อผงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ พระปากน้ำเนื้อผงเก่าๆแบบนี้เลย สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ มาพร้อมเลี่ยมรัดขอบเงินด้านในค่ะ มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบเงินด้านในนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย เลี่ยมเงินสองชั้นนะคะ เป็นเลี่ยมเงินสองชั้นค่ะ ด้านนอกก็เป็นเลี่ยมเงินมีห่วงนะคะ ขึ้นคอได้เลยรายการนี้นะคะ 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาทนะคะ รายการนี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนกันได้เลยค่ะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ รีบโทรกันเข้ามานะจ๊ะ หรือแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ